แปะยาไว้ให้แล้วนะคะ
แต่มันก็เจ็บไม่หายอ่ะพี่มันไม่เลิกอ่ะ
อืม
มัน
เพราะว่ามัน เล็บเล็บมันเป็นทรงนี้มันเป็นตลอดอะค่ะ ต้องคอยตัดมันออกอยู่เรื่อย เล็บป้อมๆเนี่ย
พี่นุ้ยค่ะเอาหมอนไหมคะ
ฮะ
ชิล
ตอบอย่างมั่นใจ
เออ
เฮ้อ
เออเอางี้แหละ
อิงตัดแล้วนะคะ นิดนึงนะคะ ตัดเสร็จกลับขอนแก่นเลยไหมคะ
น่าจะกลับ
กลับเลย
เออ
อ๋อกลับขอนแก่น
ขอนแก่น ดูมัน
อือหือนิดนึงค่ะครึ่งทางแล้วค่ะเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะพี่นุ้ยอิงถอนรากถอนโคนให้ เนี่ย ชึบ คราวนี้คืนนี้พี่นุ้ยก็ได้ไปนอนดูคลิปตัวเองแล้วค่ะหลังจากเมื่อวานนี้พี่นุ้ยนอนดูคลิปคนอื่นนอนดูแล้วก็อิง
พี่
จ้างมาขอนแก่นหน่อย
พี่หมันเขี้ยวมากอิงจ้างมาขอนแก่นนะ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เออ แต่มันก็ มันพอรำคาญอ่ะนะอิงนะ
ค่ะเข้าใจอยู่ค่ะดีนะคะที่นอนหลับ พาราไปกี่เม็ดนะคะ
พาราสีเม็ดค่ะ
พารา4 เม็ด
อืมมันไม่อยากจะออกเลย
อ๋อ
อืมหนังก็เยอะนะ
ฉันขออยู่หน่อยฉันขออยู่หน่อยฉันไม่อยากออก
<laughs> ชื่อ นี่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
เออ เฮ้ยพี่ไม่มีเลือดว่ะ
พี่หนูอยากได้เหรอคะ
เออ
อิงสามารถทำให้ได้นะคะว่าแต่ลูกค้าต้องการอะไรบอกได้เลยค่ะ
เออ เนี่ย
เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
พี่กลัวอยู่เออ อืมอิงอย่าทำฉันนะ ฉันกลัว
บอกแล้วว่าขอแค่บอกเมื่อวานนี้บอกตอนเมื่อคืนบอกว่า ขอให้เดินได้
เออ
จะไปงานแต่งงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูบอกแล้วไม่ว่าพี่จะไปงานแต่งงานหรือพี่จะไปแต่งงานเองหนูก็ทำให้ได้เหมือนกันค่ะ
เออ
อืม มันจะสวง
สวงอยู่จ้า สวงไหมคะ
โล่ง
หายใจหายคอขึ้นหน่อย
เจ็บแผลใช่ไหม
เจ็บแผลนิดนึงค่ะ เดี๋ยวอิงใส่ยา